สวัสดีครับ ผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีตอนบ่ายสี่เกือบเกือบสี่โมงแล้ว
สี่โมงแรง
ได้ครึ่งทางแล้วตอนนี้มาถึงเมืองพลเนาะ
โคราช
โคราชโคราชมา
ปะทา อำเภอพี่อย่างก็แม่
บ่ตาย
ปะทายนี่ติด
มารอบจำไม่ได้จากรอบ
มันติดกันเนาะ มักว่าแต่ว่าแถวนี้เป็นเมืองพล
การ
ตอนนี้มาพักอยู่บ้านแม่
นี่จ้ะ มามา
FC นี่
มาพักบ้านแม่ก่อน เพราะว่า
เอาของฝากลง
มายามใดก็แวะกินข้าวแวะกินข้าวแวะเอาข้าวจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> พี่น้องที่จำได้อยู่เนาะมาหลายเทื่อแล้วจ้ะ
นี่ เดี๋ยวส้ม
มาเลย พ่อไปนาเมื่อกี้นี่ก่อนหน้า ไปเอาหวกคอนหวกน้ำคอนมา พี่น้องโอ้ยพะนะ
ไปจับเสือมือเปล่าพออะไม่ได้ใส่อย่างแล้วมือกรอบเอาเลยหน้ามันแห้ง
พะนะ ป๊อ
เดี๋ยวจะใส่
ด
หลายเนาะ
ถุงหิวนึ่งเอามาเมื่อกี้นี่ บอก
มาโลนี่แหละ
จอดรถแล้วพ่อก็มาพอดีอืมกำลังไปเอาสวิงสิพากันไปโสนแบบนี้ค่ะ
พากันไปซ่อน
เอาโซนพุ่นนะแต่ว่ามกกินก่อนจังเมือจังเดินทางต่อ
เอากินจังมือพอดีได้พักรถเนาะ
จ้าแล้วก็เอา
พักรถพักคน
บางนัดเอาของฝากมาฝากแม่นำนี่ของฝาก
ฝาก รัดไว้ให้ปลูกน้ำ
นี่ออนโซนดีๆได้เนาะน้ำโขอนพ่อเป่งน้ำออกจากนาเพื่อไถนาฮุด เตรียมหวานเข่าอะไรจ้ะโอ้ยพุ่นน่ะหัวกบน้ำมันแห้งแบบนี้กำเอากำเอาเลยโอ้ย
หลายคัก หลายคักหลายคัก
หลายคักเนาะ ว่าอยู่ใต้หลายอยู่
แต่ว่าทางทางนี้ฝนมาก่อนไหมบอกแม่
แม่น
ฝนฝนมาก่อน
ฝนมาน้ำเต็มไหนากันจนเป็นขึ้น
ก่อนที่จะขึ้นไปหาเฮาแต่ทางบ้านแต่ทางโคราชทางบ้านแม่เนี่ยยังบ่ทันหวานเลยนะ
ก่อนที่ไปถึง
บ่บ่
ทางบ้านเฮาเนี่ยหวานงอกหมดเลย
เนาะ เข่า งอกขึ้นเป็นคืบเลย
คลายคืบเลย
บางคนก็เป็นโศกระหว่างแต่สงกราร
ทางนี้ยังหวาน
แต่ทางนี้หายังเนาะ
นี่ ยังแต่ยามเกี่ยวเกี่ยวพร้อมกันคือเก่า
มา มาในทางก็เห็นเห็นร่องรอยเพิ่นสอนหวกน้ำขุ่นอยู่แม่ว่าโอ๊ยเพิ่นกำลังสอนหวกกันช่วงนี้ค่ะ
ก่อน อืม
ได้คู่คนว่าซั่นกำลังให้พ่อไปเบิ่งหน้าดูว่ามีหรือบ่พอดีพ่อเอามาพอดีจ้ะนี่พุ่นน่ะมันสอนสติ๊กออนโซนอ่าแต่ว่าเพราะว่าถ้าน้ำบ่แห้งปะมันนี่ปล่อยมันใหญ่จักหน่อยเนาะ
อืมแต่มัน
อีกจักมือสองมือแต่ว่ามันบ่ได้จะน้ำมันแห้งปะมันแล้ว
มันบ่ได้ น้ำแห้ง
บ่แห้งเด้เป่งเนาะ
เป่งออกเป่งเช็ดนะเนาะมัน
เป่งวันเก่าเนาะ
โอ
สิบ่ได้มันสิบ่ทันเนาะ
้ย แล้วก็แม่ซื้อ
สิบ่ทัน
เนื้อลองสติ๊กจะทำการก้อยเนื้อนี่
ไปเฮ็ดรถนี่
พี่
ไปเขียนทายให้
นี่มือนี่สิเป็นเสือเด้อมือนี่เด้อสิเป็นเสือกระซื้อบางเงียวอยู่ภูพานมาจวด เดี๋ยวชาวติ๊กซอยเนื้อก้อยก็เด้อจ้ะเดี๋ยวบอกเคนสิพาพี่น้องไปสอนห่วงอยู่นามมาตื่มอีก
ข้าวก่อน
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
โอ้ยมึงเนี่ยกินมึงเนี่ยแซ่บๆมกฮวกเรียบร้อย กลายเป็นมกเรียบร้อยแล้ว
อมน้องงัว
มีอ่อมน้องงัวพร้อม อืม
กินข้าวอยู่เถียงนาน้อย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮ้อนๆในกาดเสียงนา
กินอิ่มแล้วเลย
แซ่บ
ค่อยว่ากันใหม่เนาะสิลงไปสอนบ่หรือสิเดินทางต่อ <laughs> กินอิ่มเลยเด้
อิ่มแล้ว
ตอนแรกยังไม่ได้กินไปสอนกันนะว่าได้กินเดี๋ยวบุไปได้เดี๋ยววันนี้ <laughs> มามาพี่น้องมาแซ่บๆน้องกันจ้า มาพี่น้อง
บางม่วงนี่
ครับ
มาเก็บหมักซีดาบัดนี้ สรุป
ได้อยู่แม่ได้แล้ว
สรุปแล้วก็ไม่ได้ไปสอนต่อหัวกินข้าวแล้วก็สิค่ำแล้วจ้ะเพราะว่าตอนมาถึงก็สี่โมงแรงเลย
มันค่ำแล้ว ครับผม
มามามา
ฝรั่ง
ป๊าดพุ่นน่ะดกเพื่อดินเลยพุ่นน่ะ
งาฮักเลย
มายามใดก็ได้กินตลอด
ปีแรกบ่แม่นี่
เฮ้ยหาเดือนหนึ่งสี่เดือนหาเดือนหนึ่ง
เป็นเลย ยังบ่พอปีอยู่
น่ะ
ยังบ่พอปีอยู่
ปลูกเดือนตุลา
ตุลา
โอ้ลมลมมาทางพี่ก่อน
ปลูกตุลา
หกเดือนตุลา ของปีที่แล้ว
ได้กินหลายชุดแล้ว
มาย่ำไรกันกินน้ำ
ได้กินหลายชุดแล้ว
ป๊าดดกคักถู
เออตัวครับแซ่บเด้อฝรั่ง อะไรฝรั่งกิมจูบ่
กิมจู
กินกินจู
กิมจูกิมจูเพิ่นฮะ
หืม
ว้าวฝนจะตก
โอ้
เขียวมาแล้ว
ว้าวฝนจะตก
อืม
จะห่ออีก
พอมัน
นะ
จะห่ออีก
อ๋อพุ่นน่ะ
นั่นแหละยังว่าเฟือดินเลยยังวะ
นอนตั้งดินอยู่
ถ้าบ่อยู่แบบหันหรือกิ่งฮัก
อืม
แม่น
พาดเนาะ
เอาก็สิเอาไปปลูกคือกันเนาะ
สักสิบต้นเนาะ
แม่น
ปลูก
ปลูกจักสิบต้น
ดกอีหลี
เคลียร์ดินเคลียร์ดิน
นี่นะบวกงั้นเลยเนาะหัว
ปลูกทะเลใกล้ๆหัว
พุ่นนะความความดกของหมากซีดา
ได้กินจูดูดิปลูกเป็นซ้อมดอกซ้อมหมากเนาะ
มันเริ่มใหญ่จังหน่อยก็ฮ้อเลยนี่เนาะ
อืมแต่มันใหญ่จังหน่อยเขาก็ห่อ
อืม ดิ
โอ้ย
ถ้าบ่ห่อเนี่ยแมงสิมาเจาะหรือผิวมันบ่งาม
ผิวมันบ่งามเลย
อ๋อ
ป้าเบิ่งสองต้น
สองต้น โอ้ หลายโลเลยน่ะ
อือฮึ
ถ้าสั่งกิโลนะพ่อเลยแม่
พอแล้วแม่
แบ่งกันพูละสามสี่หน่วยได้เลยนะ
อืม
สี่ต้นได้กินไปได้นี่เหลือกินไปแล้วได้แจกไปแล้วนี่
แม่ฮะอันนั้นมีแต่แจก
มีแต่แจก
มีแต่แจก
แจกเบิด
ปลูกไว้ตาลูกตาหลานกิน
อืม
ปลูกไว้ตาลูกตาหลานกิน
มื้อนี้เบิ่งคือฝนสิมาเนาะ
มาแล้วผู้
คนจะมาแล้วคุณคุณคุณเลยตั้ง
นั่นดิ
เขียว
นี้คุณ
เหล่มาแล้วผู้
ห้องบึ้มบึ้มอยู่
อยู่บ้านหะยันยันยันสิตกแล้วป่านนี่
ไม่ตกแล้ว
นครพนมค่ะค่ำๆมาแล้วมาแล้ว
อาตัวหน่วย
โอ้หน่วยนี่งามคัก สีงามคักคุณนะ
เป็นตาแซ่บ
มายามใดบ่ได้ของกินมาตลอด
มีแต่ของกิน มีแต่ของกินเต็มเลยนวลน้อย โอ้กันเลย
โอ้ก็แถวเดียวนึงแถวมึงนั่นก็ไปถ้าผู้อื่นกิน
เอาเดียวก็พอแล้ว
เอาทุกแถวเลย
อืมแถวเดียวก็พอแล้ว
แต่พอแต่สองต้นเลย
เออ
นี่นะดกอีหลีเนาะ
งามดียก
ดกอีหลีเลยแหละ
ยก
คือ
คือแบบดกเลยเนี่ย พร้อมที่ที่ออกเด็ดชุดนั่นชุดใหม่เกิดชุดใหม่ออกเลย อืมจะปลูกไว้จะเดินท่านเลยเอาหาจะคิดต้น
ปลูกหันแหล้วอ้อมไว้
อืมสี่ห้าเดือนก็ได้กินเลย
เห็นเห็นเห็นเพิ่นปลูกอยู่ได้เนาะ
เนาะ อืมก็ปลูกอยู่
เห็นอยู่เจ้านึงอยู่ไปเก็บเห็ดเพิ่นกำลังเริ่มปลูก ยังคุยกันเอ้าเพิ่นเอาบักซีดามาปลูกว่ะ
ยัง ยังน้อยอยู่เลย
น้อยต้นไข่แขนนี่ล่ะ
แป๊บเดียวแสดงว่า
อืม
เพราะว่าแม่ว่าสี่ห้าเดือน
เนาะปลูกแป๊บเดียวก็ได้กิน
โอ้ได้บ่ น่ะขนาดไปบ้างใดๆเน่น
เพิ่นมาแต่เก็บเห็ด
น่า
เออ
เพิ่นมาแต่เก็บเห็ด
ขนาดมันมาว่าตะวังใดๆไปไปบ้างเนี่ยว่างว่างเลิกผีหลอกมันเขาเขาพี่
เห็ดข่าเห็ดไข่
ที่แต่เฮ็ดไข่อย่าง
บ้านแม่
เห็ด
เดียว
อุ้ย
ไข่
บ่แม่นแมงอันนั้นบ่นี่แม่
หือ
จิโป่มบ่นี่
แม่นขวยจิบมเหรอมื้อนั้นขวยจิบม
อืม
เออ
แต่มันยังเป็นโจรยังบอกปีก
เออ มันมาท่านบอกอีก
บ้านแม่ตอนนี้เฮ็ดไข่กำลังออก
เห็ดไข่กำลังออก
แม่ถ้าอยู่ ถ้าได้อยู่เลยแม่แม่สิพาเข้าป่าพาเฮาสิบ่พากันหลงบ่
เนื้อ
น้องยังไงมันหอดสุดทางนั่นก็กลับขึ้นมา
เนาะ โอ้ยถ้ามันอยู่บ้านเนี่ยแม่ว่าหรือเข้าป่ายามนี้เฮ็ดไข่กำลังออก
ไข่
บ้านสติ๊กตอนนี้เฮ็ดวายแล้วจ้ะ
คิดว่าเพิ่นหาทั้งวันสี่ห้าโมงเพิ่นเข้าไปก็ยังได้ออกมาเมื่อกี้นี่
แม่น ไปวังนึ่งนี่แม่ว่าเนี่ยเพิ่นออกมาค่ะเพิ่นได้แล้วค่ะ เมื่อกี้เนี่ยก็เพิ่งไปก็มีนี่สวนไปนี่
เพิ่งเข้าไปก็มี
โอ้ยเฮ็ดออกหลายคัก
ไม่ออกอะไรครับ
แต่ว่าเป็นเฮ็ดไข่ตอนนี้ค่ะ
ไข่
ของปลูกของฝั่งแม่นี่บวบนะอุ้ยต้นนี้กระดกคักฟู
อืม ดู
ดูนะ
เด็กกระท่อมก็ไปกำนะ
อืมบ่กิน
เอามาตอนขามาแวะเอามาให้นี่ขากลับโอ้ย
งามคักเนาะ
ติดเลย งามเลยเด็กเด็ก
อืม อืมใบจนก่ำเลย ต้นกระท่อม
ขามาจังต้นในนั่นอยู่
ป้านเบื้องต้นนี่ดก ความดกของ
เนาะ
มักซีดา ดกคัก
ทุกต้นเลย
นะได้ของฝากของนั้นจากแม่
ครับ
บ่ได้อย่างหนึงก็ได้อย่างหนึงมาแต่ละโลก
นี่ เทคหน่อยก็เดินทางกลับแล้ว
จ้า
อืม
ไปเดี๋ยวจะหน่อยเขาก็เดินทางกลับจ้ะ
ครับผม
พากันเดินทางต่อแล้ว ยังอยู่ในหมู่บ้านแม่อยู่ลากราบลาแม่แล้วเมื่อกี้นี่ ได้ของอยากของกินได้กินข้าวแรง
ได้ของยากของกิน เออ
แวะยามใดกะ แม่ก็ซื้อแนวอยากแนวกินถ่านะบอกเคนเนาะ
นี่
ได้ข้าวได้น้ำได้ได้หลาย ๆ อย่างจ้ะ
ได้
อุ้ย
เขามาพัก ได้มาพักด้วยแน่
แม่น
อันนี้ก็ต้องมาพัก
ได้ความรักจากพ่อจากแม่นะ
เอาปุ่นเอาปุ่น
นี่บ้านแม่ค่ะ
นี่
แต่อันนั่นน่ะคือ
นา
บ้านสวน
บ้านสวน
แม่เอาไว้ไปให้ไปสวนเลยไปพักแบบมันเนาะ
ครับ
แต่บอกเคนสติ๊กมาก็นอนนั่นแหละ บ้านนี้ก็นอน
นอน
มารอบก่อนกะมานอน งานบวชมางานบวชน้องน้องเขยรอบพูนที่บอกเคนฟ้อนฮะเนาะ
แม่น
ก็มาแวะนอน เพราะว่าบ่ได้ไกลจากบ้านแม่ หมู่บ้านแม่หมู่บ้านใหญ่
นอนกัน
หนองพวงน้อยเด้เนาะ
ลำโพงน้อย
หมู่บ้านแม่ค่ะ มายามใดก็อบอุ่นจ้ะได้ความสุขความอย่างนะ
อือฮึประทับใจ
ดีใจประทับใจ
อืม
ทุกครั้งที่มาหาแม่
อ้ายไก่ไก่ไก่
มีอย่างกับคนให้เบิดห่อเข่าพ่อมให้ได้พี่น้องนี่ได้
เอาเข้า
ห่อเข่ากับมกฮวกหันได้เลย
อืมนี่
มกฮวกเนี่ยปลาปิ้งปลาย่างเนี่ยสิอย่างน้ำทางนะดูหาย่านแต่ลูกบ่ได้อยากได้กินย่านแต่ลูกหิว มันก็สุดเท่านั้นแหละเนาะคำว่าพ่อว่าแม่เนาะพี่น้องเนาะอืมระวังเด้อเด็กน้อยในหมู่บ้าน
นี่อยู่เขตเทศบาล
จ้า
เราพยายามเบิ่งทางอยู่นี่
เป็นไหนบ่เคนมาหาพ่อหาแม่ยามใด มา
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
อบอุ่น
อบอุ่น
ขนาดบ่แม่นลูกแท้ๆก็ยังก็ยังรับรับรู้ได้เลยเนาะว่าพ่อกับแม่หันฮักแพงอีหลีจ้ะ
อืม ครับ
ทุกๆคนเลยที่
แล้วก็ทุก ๆ คนเนาะ
ทั้งแม่รัตดาแล้วก็แม่คนอื่นๆ เพียงแต่ว่าบอกเคนสติ้งเขาบ่มีโอกาสได้ไปหาทุกแม่เนาะ
มาโอเคได้ไปหาแม่นบ่มีโอกาสได้ไปหา
จ้ะ แต่ก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนที่เขามาเมตตาครอบครัว
แต่ก็ รับรู้ได้ทุกคนเนาะหั้นนะบางบางคนบางแม่บางที่ว่าเราบ่ได้เจอกันเพิ่นก็ยังโทรมาถามสารทุกข์สุขดิบเสมอหั้นนะ
แม่น แม่น อวยพรสิ่งดีๆตลอดแบบนี้
อวยพร ไม่ว่าจะเดินทางไปใกล้ไปไกลแม่ก็เข้ามาอวยพรหรือโทรมาหา
หาอยู่หากินให้มันมานไปซั่นเนาะเป็นเรื่อง
แม่ ครับ ขอบคุณแม่ทุกคนเลยนี่
เป็นเรื่องที่หั่นกับแม่ก็ทุกๆคนก็สิโทรหา
นี่
ไลน์หาแบบนี้
ครับผม
ต้องขอบคุณแม่ๆทุกคนจ้ะอืมโอ้ยผลบ้านหลังน้อยพอเป็นตะแพงเอาวันนี้เฮาก็สิเดินทางต่อนะบอกเกณฑ์เนาะ
น่ารักเนาะ ครับผม
เจอกันอยู่กระบี่อีหลีแล้วจ้ะบัดเนี้ย
ตั้งแต่ถึงกระบี่เนาะ
จ้าก็
ไปเรื่อยๆครับไปต่างพักรถพักคนด้วย
แม่น
ให้เราสดชื่นเราจะได้ขี่ไปต่อเนาะ
จ้า
ครับแล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า